สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยว เขาเรียกกันว่าแก่งกอกนะครับ ใกล้ๆกับ หมู่บ้านกกตูมนะครับ ห่างจากบ้านลุงพลประมาณ น่าจะประมาณสัก3 โล 4 โลไม่เกินนี้ครับ นี่ครับจะเป็น แก่ง พวกหินนะครับ ก็จะมีน้ำไหลตลอดทั้งปี น้ำไหลตลอดทั้งปีเลย ถ้าหน้าแล้งก็จะน้อยน้อยหน่อย ถ้าหน้าฝนก็จะเยอะขึ้น นี่ครับ ทางนี้ก็จะข้ามไป ทางไร่นาไอ้ทางไร่ของชาวบ้านเขานะครับ ทางผ่าน ต้องข้าม สะพานนี้ไป โหน้ำเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้น้ำเยอะมาก นี่ครับมีพาโอ้โหน้ำไหลแรงอยู่ น้ำสีขุ่นๆ ช่วงหน้าแล้งน้ำจะใสมาก ช่วงนี้ฝนจะตกชุกหน่อยก็เลยน้ำจะขุ่นน้ำก็เยอะขึ้น นี่ครับ เป็นธรรมชาติที่ เป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะที่ ยังไม่มี คนเข้ามารบกวนมากเท่าไหร่ จะเป็นแก่งโขดหินเป็นอะไรพวกเนี้ย นี่ครับ น้ำไหลแรงมากครับ น้ำจะออกขุ่นๆหน่อยครับ นี่ครับ ทางที่จะ ลงมาครับ นี่ครับ น้ำส่วนมากก็จะมาจากภูเขานะครับ เพราะว่าภูเขาล้อมรอบมันก็เลย น้ำจะเยอะหน่อย นี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นต้นไผ่แล้วก็ ติดๆก็จะเป็นต้นยางพวกป่ายางของชาวบ้านนะครับ ต้นไผ่ เป็นธรรมชาติเลยครับยังธรรมชาติอยู่ นี่ครับ ถ้าช่วงน้ำบ่ามาจริงๆโอ้โหน้ำเยอะมาก จนท่วมสะพานเนี่ยเลยครับ รถนี่ข้ามไม่ได้เลย ตอนนี้น้ำมันก็ ไหลมาเป็นปกติอยู่ เป็นธรรมชาติยังเป็นธรรมชาติอยู่ไม่ คนแถวนี้เขาก็ไม่ค่อยมา ตั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่ว่าคนที่อื่นเขาไม่รู้เขาไม่เคยเขาก็ไม่ได้มานะครับไม่รู้จัก นอกจากคนพื้นที่เท่านั้นที่เขาถึงจะรู้จัก น้ำเยอะอยู่ครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งนะน่าเล่นครับน้ำหน้าแล้งน้ำไม่เยอะด้วยแล้วก็น้ำใสด้วย นี่ครับต้นไม้ ไปทางนู้นก็ ไกลแล้วมันก็จะมีแอ่งอยู่ที่หนึ่งที่จะไม่มีโขดหิน เหมาะสำหรับพายเรือได้เลยทางโน้นอ่ะ ไหลลงพื้นราบแล้วมันก็จะไม่มีพวกแก่งหินโขดหินอะไรต่างๆ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหลุม ตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับเราก็จะเดินไปดูทางโน้นซิ มีอะไร ก็จะเป็นโขดหินต่างๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะไหลเซาะมา น้ำไหลเซาะกัดเซาะมั่งอะไรมั่งอมจะพาทรายขึ้นมาทับถมกัน มีทรายเล็กน้อย นี่ครับ พา FC มาดู โอ้กระโดดข้าม ตรงนี้ก็จะเวิ้งใหญ่หน่อย น้ำ นี่ครับ น้ำค่อนข้างจะไหลแรงมากเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำจะกระจายก็แก่งหินแต่ทางฝั่งนู้นไปก็จะไม่มีหินไม่มีแก่งเท่าไหร่ น่าจะเป็นแบบ ดินแล้วก็คลองเป็นคลองน้ำ ไหลผ่านมาเฉยๆอยู่ละแวกนี้จะเป็น แก่งหินมากกว่า เยอะกว่า ก็จะเป็น พวกต้นไผ่นะ ส่วนมากก็จะมีพวก พืช ต่างๆนะครับที่ขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขา นะครับ อนาคตต่อไปถ้าทำเป็น สถานที่ท่องเที่ยวก็จะดีมากเลย มันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่มานั่ง เล่นน้ำมั่ง นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ที่นี่ ก็ไม่ไกลด้วย ในละแวกนี้นะใกล้ๆบ้านลุงพลเนี่ยก็ใกล้ด้วย ถ้า FC ท่านใดอยากจะมาเที่ยวก็ เชิญได้เลยนะครับถ้ามาเนี่ยก็จะพามาแวะเที่ยวชม ได้เลยถ้าสนใจก็ ถ้ามาเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวเลยก็ได้ครับ มันก็ไม่ไกลจากบ้านลุงพลมากนะ ไม่กี่โลครับ เป็นธรรมชาติจริงๆธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งเลยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย สวยงามแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เราก็จะย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ ข้างบนนู้นก็จะเป็นพวก ไร่ของ ชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูซิว่า ข้างบนนี้มีอะไร อ๋อ เป็นป่ายางนะครับป่ายางชาวบ้าน ถัดไปก็จะ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ไม่มีอะไร กลับดีกว่า ไม่มีคนเลยแถวนี้ เนี่ยครับ เงียบเงียบสงบดีครับที่นี่ มีแต่พวกชาวบ้านสัญจร ไปมาเพื่อมาทำไร่ของตัวเองมากกว่า ส่วนมากก็จะมา ผ่านทางนี้ทางนั้น นี่ครับ ขอ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอติดตามต่อคลิปหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ